بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أعوذ برب الفلق.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณ
من شر ما خلق.
ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงบันดาลขึ้น
ومن شر غاسق إذا وقب.
และจากความชั่วร้ายแห่งความมืดของเวลากลางคืนเมื่อมันแผ่คลุม
ومن شر النفاثات في العقد.
และจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเงื่อน
ومن شر حاسد إذا حسد.
และจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉาเมื่อเขาอิจฉา